Do you feel the vibes?
เฮ้ย เหมือนเสียงคนมาเลย
วันนี้ผมจะมาทดสอบเวททั้งสามกระบอก เวทห้าร้อย เวทไททัน แล้วก็เวทม่วง ว่าความแรงมันแตกต่างกันยังไง เริ่มจาก เฮ้ย เวทม่วง เฮ้ย มา
User joined your channel.
ทีละนัด
เฮ้ย เฮ้ย มีใครอยู่ในเซิร์ฟ Afterlife บ้างเหรอตอนเนี้ย
กู อัดพี่อัดคิวมันอยู่
เดี๋ยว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 
เฮ้ยมึงเอาใหม่มึงเอาใหม่ไอ้หนึ่งไปไหนอ่ะ
บอกให้ยิงตัวยิงหัวทำไมเล่า
อุ้ยหนึ่งนิ่งๆงี้แป๊บนึง
นี่
โอ้
นิ่ง
จัน
ให้ยิงตัวยิงตัว
เนี่ย เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้พี่โมเรามาพูดเมื่อ
เหี้ยเอ้ย
เออ
กี้พี่โม
ยิง
ลงมาป่วน
เรามาพูด
ตัวก่อน
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่
เมื่อกี้ใคร
จะให้ลงเอาของแรสักหน่อย
ไม่
พี่มาไอพี่
กำลังรีวิว
พอ
มาร์ทยิงตัว
อยู่
User left your channel.
ยิงตัว
เอาใหม่เอาใหม่นับใหม่
ยิงตัวทีละนัด
User left your channel.
อย่าเพิ่งนะค่อยๆยิง
แป๊บนึงเตรียมก่อนรอบแรกเอาตัวใช่ไหม
เออตัวก่อน
เอายังนับไป
เออเอาเลย
เอาเลยนะ
เออยิงดิ ยิงดิ
นี่นะ
ยิงดิ สามนัดอะมืดอะ
โอเคสามนัดมืด
ตัวสามนัดอะหัวนี่ก็น่าจะรู้ๆกันอยู่มั้ง
ขา หัวสองนัดแตก
อ่ะหัวมาเออเดี๋ยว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 สองนัดแตกอยู่แล้ว
หัวสองนัดแตกขา
เราเราเรามาทดสอบตัวไงว่ากี่กี่นัดตัวเฮ้ยเดี๋ยวหัวมานัดนึงก่อนมาหัวมานัดนึงก่อน ประมาณ ขาใหญ่เลยหัวเข่ามาหน่อยนึงมามาต่อไปไททันไททันอยู่ไหมเฮ้ยยิงตัวยิงตัวกูว่านัดสามแตกว่ะยิงดิ
เออ
มืดมืดมืดไอ้เหี้ยสามนัดนัดตัวมืดเอามายิงหัวดิหัวมานัดหนึ่งดิเลยมาหน่อยนึงอะไททันมันดูแรงกว่าต่อไปเวทห้าร้อยยิงตัวมาดิอีกอีกเย็ดเป็ดสามนัดตายเลยเย็ดกูเอ้ย
อ่ะพอพอไอ้โล
สามนัดกูตายเลย
โอเคโอเคแค่นี้รู้เรื่องแล้ว
เย็ดเป็ดเอ้ย
Summer.